พี่เป็นจังไดเห็นถ่ายรูปคู่กับรถ ออกรถแล้วเหรอพี่
โอ้ แม่น ไปออกรถแล้วพี่น้อง
โอ้จะยังยังไม่ได้มาเหรอครับพี่รถ
แม่น หามื้อหาวันก่อน
โอ
ฤกษ์งามยามดีพี่น้อง
้
เอาง่ายง่ายซะ
ครับ
ถูกจนได้ออกรถพะนะ
อืม
ถูกจนได้ออกรถเด้อ
มันต้องเอาฤกษ์งามยามดี
ถูกงวดที่แล้วนี่นะได้ออก
ครับ
แม่น
รถ
แม่น
สองงวดเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดแสน
โอ้โหชื่นใจ
เทิงเฮ็ดบ้านเทิงซื้อรถเนาะพี่น้องก็ใช้จ่ายจิปาถะของเราหั้นล่ะ
ครับ
อืม
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่อืม
อืม ถูกสองงวดได้ออกรถได้เฮ็ดบ้าน
แม่น
แม่นโธ่เจ็ดแสนบ่ธรรมดา
ครับกิน
ได้มาแต่ไสฝันบ่
ฝัน ฝันก็แม่นพี่น้อง ฝันว่าปู่นั่นล่ะ ปู่ เห็นเนาะพี่น้องข้างหลังปู่
จ้า
เลามากระซิบบอกพี่น้อง
ปู่ก็สิ
แม่น เลามาบอก เข้ามาแล้วสองงวดเนาะพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้สิเข้าหรือบ่เข้า
ครับ
เอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
งวดก่อนที่เริ่มเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องก็คือเข้าห้าสอง
เข้าห้าสอง
แม่น เพิ่นให้มาห้าสองเจ็ดแต่ก็ตัดซื้อก็ได้ห้าสอง
ครับ
แล้วรอบที่ว่าออกไอ้สามเก้าสองเพิ่นให้มาครบสามตัวเด้พี่น้อง คือเลขทั้งหมดมันก็สิมีสามสองเก้าห้าเนาะ แต่ก็บอกพี่ๆน้องๆไปก็ได้ยินสามนำอยู่แต่ว่าส่วนตัวมักสองเก้าห้าก็เลยได้แค่สองตัวก็ตัดซื้อเอา
ครับ
ส่วนรอบนี้ปู่เลาก็บอกมาตั้งแต่วันพระก่อนก่อนพู้นล่ะ
อ่า
บอกเลาบอกว่า อั่นเลาให้ฝัน เลาให้ฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นคือ
ครับ
รอบนี้คือได้ได้ยินเนาะพี่น้องบ่ได้เห็นตัวคือได้ยิน ปู่เลาว่าศูนย์สามแปดแต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้บอกไผดอกตื่นเช้าขึ้นมา ว่าเจ้าของคิดไปเองบ่มโนไปเองบ่จั่งซี้นะก็บ่เว้าสู่ไผฟังเดะยามมื้อคืนแม่น
ครับ ศูนย์สามแปด โอ้
ยามมื้อคืนก็เลยไปนอนอีกค่อนสิแจ้งก็เลยฝันพี่น้อง
อืม
ในฝันนั่นเนาะฝันเลามาบอกว่าศูนย์สามสามแปดแล้วก็อย่าลืมสี่แปดอ่าก็บ่แน่งวดนี้เนาะก็ขอปู่ให้มาเนาะพี่น้องเนาะขอปู่ให้มาสามตัวตรงตรงเลขทั้งหมดมันมีอยู่สี่ตัวเนาะพี่น้อง มีศูนย์สามแปดสี่
ครับ หึ
งวดนี้นะ
มีตัวไหนบ้างพี่
มีศูนย์สามแปดสี่
อ๋อมีสี่ตัวเหรอครับ
แม่นที่ได้ยินคือคืองวดว่างหันเนาะงวดว่างหันคือได้เห็นเลขสามสองเก้าห้าคือได้เห็นเลขสี่ตัวแต่มาครบสามตัวคือสามเก้าสองรอบนี้มาสี่ตัวพี่น้องบ่แน่ปู่อาจว่าสิให้สามตัวตรงก็ได้พี่น้องจ๋าเอาให้ได้เด้อพี่น้อง
สามตัวตรงนี้ตัวไหนครับพี่ครับ
มี อันนี้ก็คือบ่มั่นใจ แต่อันนี้มักส่วนตัวเด้อ
ครับ
ศูนย์สามแปดสี่สามแปดอ่าพี่น้อง
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
สี่สามแปด
จ้าแต่ว่ามักส่วนตัวเนาะก็คือมักศูนย์สามแปดสี่สามแปด
อื ม
บัดทีนี้เลขสองตัวที่มักก็คือศูนย์สาม
ครับ
ก็ให้ FC เอาไปกลับเอาเนาะศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดเนาะพี่น้อง มาเพิ่มคือศูนย์แปดเด้อพี่น้อง อันนี้ฝันสดสดร้อนๆเมื่อคืนเด้สิเว้าสู่ฟัง
อืม
เมื่อคืนนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นคิดก็คือว่าเจ้าของฝันดีเนาะพี่น้อง
ครับผม
บางคนก็สิว่าเออเลขเข้าแล้ว
ครับ
แต่ว่าเจ้าของคิดว่าหรือว่าปู่เลามาย้ำอีก ฝันว่าปลาตัวบักใหญ่อยู่ในอยู่ในกะละมังกลมๆเนาะพี่น้องคิดออกเนาะ
ครับ
มันเป็นปลาคือปลาอีสบอีเสานี่ล่ะตัวบักใหญ่เต็มกะละมังเลย นอนอยู่ในกะละมัง
ครับ
เจ้าของก็เลยว่า หรือว่าคิดว่าปู่เลามาย้ำศูนย์แปดแปดศูนย์อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะ
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นเลขแนวทางความฝันเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่เปล่าพี่
แม่นอันนี้คือฝันเมื่อคืนนี่แม่นล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
อันนี้คือฝันเมื่อคืนล่าสุด
ครับ
ก็เลยว่า เออหรือว่าปู่เลามาย้ำศูนย์แปดสิเป็นสามศูนย์แปดบ่จั่งซี้นะ
อืม
ครับ
สามศูนย์แปดหรือสี่ศูนย์แปดบ่อันนี้แล้วแต่
อืม
FC เพิ่นสิเอาไปพิจารณาเนาะ อันนี้เป็นความมักของเจ้าของเนาะ
ครับ
อืม
ก็คือมันจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมครับพี่เหมือน
คิด
06 อะน่ะ
คิดว่าสิมีโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายรอยเด้อพี่น้อง ก่อนมื้อหวยออกมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าล่างเม็ดเดียวพี่น้อง
อืม
ตามไว้เด้อพี่น้องจ๋ากดติดตามไว้เด้อพี่น้อง
ครับ
ล่างเม็ดเดียว
ล่างเม็ดเดียว
แม่น
ก็คือว่า
งวดว่างหันให้ล่างเม็ดเดียวพี่น้อง
แต่ว่า แต่ว่าล่าสุด ก็คือฝันเมื่อคืนนี้
แม่นล่าสุด
ฝันว่าได้ ปลาตัวใหญ่เหรอครับพี่?
แม่นตัวเดียวอยู่ในกะละมังบักใหญ่หนึ่งเลย
โอ้ แล้วเราได้อุ้มไหม?
บ่ได้อุ้ม อยู่ในกะละมังเลย
อืม แต่อยู่บ้านเราเนี่ยเนาะ
แม่น
อืม
กะละมังอยู่บ้านเรานี่ล่ะกะละมังซักผ้าบักใหญ่ใหญ่กลมๆนั่นน่ะ
ครับ เออ
ก็เลยคิดว่า
เข้าแล้ว
ปู่แม่น
อืม
ถ้าบางคนถ้าเขาเอาไปฝันน่ะ
ครับ
คือเลขเข้าแล้ว
อืม
เราก็สิคิดเป็นสองอย่างคือเลขเข้าแล้ว
ครับ
แล้วก็มาย้ำศูนย์แปดบ่เพราะว่า
โอ้
รอบแรกมื้อแรกเลาบอกสามศูนย์แปดเดะพี่น้อง
ครับ
โอ้บ่แม่นบอกศูนย์สามแปด
038
เออ คือได้ยินเป็นศูนย์สามแปด
ครับ
อืม
คือว่า ปู่ ก็เหมือนว่าปู่ย่ามาบอก งี้นะปู่มาบอกเนาะพี่เนาะ
แม่น แม่น
ก็คือว่า
แม่น
แล้วแบบแว็บเข้ามาเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมีไหมพี่?
อันนี้ล่ะ
อันไหน?
อันที่แวบนี่ล่ะนี่นะ
ตัวไหนครับที่แว็บเข้ามาใน
อ๋อ
ให้เราเห็นเนี่ยครับ?
รอบนี้เพิ่นบ่ให้ได้เห็น คือให้ได้ยินเป็นตัวนี้ล่ะ
อืม ให้ได้ยินแต่ 038 นี่นะ
แม่น ให้ได้ยิน
คือ
รอบนี้เพิ่นให้ได้ยิน
คือเพิ่นกระซิบ
โอ
คือเพิ่นกระซิบบอกนี่บ่
้
แม่น คือกระซิบบอก คือกระซิบบอกนี่
อืม เป็นเสียงกระซิบเลย
แต่ แม่นได้ยินเป็นเสียงเว้าเลยเดะ
ครับ
ให้เรารู้สึกได้ ให้เรารู้สึกได้ว่าเราได้ยิน
อืม
เออ แต่รอบก่อนนั้นที่ อือ อั่น อ่า เว้าเรื่องความฝันรอบ รอบว่างหั้นเนาะ
ครับ
ที่สามสองเก้าห้าเนาะ ฝันว่าเลาเอาเลข ให้เห็นเลขเก้าห้า แต่บัดนี้เจ้าของว่าปู่อยากได้เลขสามตัว เราเลยเอาเราเราเลยคิดว่าเอาสามรึสองเออ เอาสามรึสองดี เพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแบบนี้ รอบก่อนนะ คือมีครบสี่ตัว
อืม
มีมาสี่ตัวแต่ว่าเข้าสามตัวเข้าสามตัว
ครับ
แต่ว่ารอบนี้ก็ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับผม
ว่าสิมาครบสามตัวบ่
อืม
เลขทั้งหมดมีอยู่สี่ตัวเนาะพี่น้อง
ครับ
ศูนย์สามแปดสี่
ศูนย์สามแปดสี่วินเอาในนี้
แม่น
เนาะมี
วินเอาในนี่ล่ะ
มีตัวไหนที่ยังไม่ได้วินยังไม่มีบ้างพี่
วินน่ะสามแปด
ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์สี่
ยังสามแปดสี่สาม
สามแปดสามสี่
แม่น
มันก็ตต้องตัดเอานะพี่เนาะ
เออ ต้องตัดเอาให้เพิ่นไปตัดเอาแม่นแม่นแม่น
มันมันมีทุกตัวแล้วในนั้น อืม ต้องตัดเอา
ต้องตัดเอา
นะครับ
อืม
ก็เป็นความฝัน เดี๋ยวต้องรอโค้งสุดท้ายอีกทีนึง
เป็นความฝัน แม่นจ้า
วันหรือว่าวันเลขออกใช่ไหมที่พี่ได้ศูนย์หกน่ะ
แม่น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 
ใช่ไหมครับอืม
วันหวยออก เอาง่ายๆวันหวยออกตอนเช้ามาถ่ายอยู่ตรงนี้ล่ะพี่น้อง
ครับ
อ่า
อืม เอาพี่ไม่ได้ไปขายของเหรอ
ไปขายค่ะ มารออยู่ที่ช่องนี้
โอ
อ่
้
อืม มาร่วม
า
โอ้
ตัวกันอยู่หม้องนี้
มาร่วมตัวกันอยู่หม้องนี้พี่น้อง
อืม ผมไม่รู้ผมก็จะมาบ้านแล้ว
มาบ้านอย่างเดียวเด้ติ
บ่จ้า
เออ
เออ
โอ้ไหนขอดูหน่อยครับพี่ขอดูหน่อยฮะ
อามารวมตัวกันอยู่บ้านฟ้าบ้านแดงก็ได้พี่น้องจ้ะ
เอ อ
ฟ้าแดงดำ
เอาขอนิ่งๆสักหน่อยนะพี่ FC บอกไม่เห็นเอา FC ครับ เอาเห็นชัดเจนไหมนะครับ แคปไว้เลยนะครับ FC จะทักหานี่ทักหาได้ที่ไหนครับพี่ครับ
อ่าศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้า
ครับ อืมเอาก็ลองทักหาเจ้ญาดูนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะพี่เนาะ
จ้า เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผู้ใดสิรู้
ครับ
ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องจ๋าเอาไปพิจารณาเบิ่งจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า
อืม พี่ยกอีกสักนิดหน่อยพี่ เออมันมันมันมองไม่เห็น เออเอามือออกหน่อยครับ เออ นี่แหละครับผมอ่านี่นะฮะเจ้ญานะครับ ถูกจนซื้อรถนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทะเบียนรถเนี่ยทะเบียนอะไรนะฮะ
โอเค
ครับเอาขอบคุณเจ้ญาครับผม เป็นเพียงแค่